ครับอยู่กับผมรายการ Cat Gamer นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นมินิเกม
การกลับบ้านด้วยผมกลับสู่สภาพเดิมได้มาก ตอนนี้ผมออกมาออกกำลัง กาย ผมอยากจะอยู่ในชนบทและออกกำลัง
USC Run USC
ผมอยากจะแข็งแรง
SG นะครับ ซึ่งเป็นมินิเกมที่เพิ่งมาใหม่ใน Ultra Hard นะ เป็นของ R Hard Hardcore นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็จะเหมือนเดิมหมดยกเว้นแต่อันนี้มาใหม่เหรอ PS เดี๋ยวผมก็จะค่อยไปลองดูเล่นนะครับ โอเคสำหรับเทศกาลวันคริสต์มาสจะมีอันใหม่มาใหม่ไปดูกันเลย
เช้าที่สดใส คริสมาออกกำลังกายที่ชายหาด
ผมจะเลือกเซิร์ฟเป็น USC นะครับ
มันงดงามมากที่ได้กลับมาที่นี่
เดี๋ยว
มันเป็นที่ที่สวยงาม
ผมลืมบอกไปว่าผมรับทำปกคลิป
คุณจะไม่แค่ชื่นชมนะ แต่คุณจะคิดถึงเวลาจากไปด้วย
52 นะครับ ปกคลิปทำแบบ สวยๆเลย อย่างเช่น Skyly Channel ที่ผมเคยแบบ
หลังจากไปอยู่กับสิ่งยั่วยวนด้วยแสงสีของเมืองใหญ่
ดูของเขานะว่าเขาจะ ทำอ่ะ
คริสพูดถึงความรู้สึกว่าเขาไปไกลขนาดไหน
เนี่ย ผมก็ทำถูกนะ ไปดูจากคลิปคนอื่นนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเลย
มันรู้สึกดีมากทุกวันไม่ต้องไปที่ผับ และคิดว่าเมื่อคืนไม่ได้กินเหล้าก็ไปกี่หน่วยกี่หน่วย
ทุกคนนับอย่าเพิ่ง มาอย่าว่าผมว่า skin นี้ดาวน์โหลดนะครับโอเคพี่ผมทำให้พี่ซินนะโอเค
คือผมไม่ได้เมาไม่ต้องตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการเมาค้างนอนหลับก็สบาย มันเป็นประโยชน์ที่ได้จากสิ่งนี้
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
รู้มั้ยผมรู้สึกได้เลย ผมพยายามจะรู้สึกอย่างนี้ในอนาคตด้วย
skin นี้นะคือว่าทำยากมากเลยต้องใช้แอปP อะไร
โอ้
Pixel Lab แล้วก็ Eraser ในการทำนะครับ
มันสำคัญมากสำหรับผมในตอนนี้ ขับรถจากบ้านมา10 นาที
3D
และดูสิ วิวสวยที่สุดในโลกเลย แค่ขับจากลอนดอนไปบ้านผม10 นาทีเอง
เดี๋ยว นั่นคนที่ใช้ skin เหมือนผมบอกนั่นอะ
ผมอยู่ในร้านขายเคบับ
อะไรอยู่
อากาศที่นี่สดชื่นกว่าในรถและ
อ่ะ มาเริ่มมาเลย
คน 20 คนอยู่ข้างหน้าผมสูบบุหรี่
ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ
คือแต่ว่าตรงนี้มันสวยมากผมชอบมากนะ
เพราะว่าเพราะ
ผมจะเปลี่ยนชีวิตผมอยากมีอายุยืนขึ้น
ผมนั่นทีวีอยู่เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปนึงนะ
ผมจะทำ
โอเคนะโอ้โหมันเริ่มกันแล้ว ผมเพิ่งเริ่มไปนะโอ้โหไปเลยไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็ววันนี้ผมหยุดเรียนนะ เพราะว่าไม่สบายแปลกๆ เจ็บคอด้วย โอเค โอ้โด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  แม่งเจอแล้วก็ตายอยู่ทุกครั้งนะผมเล่นเจ้า USC เนี่ย เป็น Ultra Hardcore หรือว่า USC Run นะครับ มันก็เหมือน SG แล้วครับตอนได้ตีกันได้แล้ว Run Coles อะไรของแกเนี่ย เจอคนละเจอคนละ ไปประธานาธิบดีเขาดีกว่า เดี๋ยวผมตายตอนที่ว่าผมไปประธานาธิบดีเขาเนี่ย โอ้ผมตาจะตายเพราะเขาเลยแต่ลองดูลองดู ลอง ผมได้อยู่กับคนแล้วครับ น่าจะเป็นคนที่แบบ อังกฤษสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้พวกอังกฤษจะเล่นเยอะกว่านะครับ ด่านนี้เหรอ ตรงนี้ที่ผมไม่ค่อยหาของเจอแถวนี้แหละ ของไม่ค่อยเจอครับ ให้มันจะไม่เจอแล้วกล่อง เฮ้ยเมื่อก่อนไม่มีเหรอตรงนี้นี่ โอ้ได้ lapis ด้วยสุดยอดยอดยอดเอาไม้ไปหน่อยดิ เผื่อไม่มีเพชรมาเพชร วิธีการใส่แบบเร็วๆ กดเลย โอ้โหหายหมดเลยใส่ทีนึง เป็นเกาะทองไปก่อนแล้วกัน ดาบมาเลยเต็มเต็มเตรียมพร้อม หาเพื่อนกัน USC Run นะครับ แต่ผมก็ต้องไปเรียนพิเศษแล้วเพราะว่าน่าจะตอนนี้ยังไม่หายมากแต่ไปได้แล้วนะครับ จะไปหาเพื่อนแป๊บ ไง โอ้มันโดไปหมดเลยขอกันเดี๋ยวพอ อยากได้อาหารอยากได้อาหารหนึ่ง ตอนนี้คนที่อยู่ใกล้ๆก็คือคนนี้นะครับอยู่ใกล้ๆเนี่ยไอ้เจ้าเข็มชี้นี่ถ้าเขาอยู่ใกล้ๆผมแบบนี้มันทำไมเข็มชี้ไปทางนู้นฮะ มันแปลกนะสำหรับเข็มที่น่าเซิร์ฟเวอร์นะน่าจะปรับเปลี่ยนมาให้เข็มที่ไปดู ว่าศัตรูอยู่ทางไหนนะครับ ไอ้บ้านหลังต่อไปเลยมี มาพวกนี้มีของ ไหนวะ ไหนบ้างเนี่ยผมต้องตรวจตาก่อน ด้านล่างปะ สำหรับผมนะอย่ากดที่เขานะสำหรับเครื่องผมนะกดทีนึงนี่หลุดทีนึงเลย เดี๋ยวอยู่ไหนวะ โอ้ยไม่มีของในบ้านหลังนี้ ผมอาจจะไม่เห็นก็ได้แต่ว่า เสียเวลา อะไร โอเคมีเหล็กแล้วมีเหล็กแล้ว โอ้มันหายวะ โอเคโอเค ชิปเลย วันนี้จะเอาอะไรไปดี อาหารเตรียมพร้อม อยู่ไหนแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอะ เฮ้ย ไปไหนของมันแล้ว ช่างเถอะ ว่าผมก็ไม่ค่อยต้องการเพื่อนตอนนี้ปวดหัวมากเลยเล่นทั้งวันเนาะ โอเค โอ้ยปวดหัวว่ะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเพื่อนโอ้โหมันอยู่นู่น ไปสักไกลเชียว รอด้วยรอด้วย รอด้วยอย่าหนีดิเราไม่ได้ทำร้ายอย่าหนี เฮ้ยหวัดดีเพื่อนยากไอ้เราไม่ได้ทำร้าย อย่างนี้อย่างนี้โอ้มันหนีผมอะมันหนีมันเหมือนหนีผมเลย โอ้มันหนีผม ยันมันเขามาวิ่งเร็วจังเลยฮะ โอ้ skin ผมมันไม่ใช่ skin บอกให้วิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วย อ่ะคาดอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะเพราะว่าพูดดังไม่ได้ นอนอยู่ด้วย มาแล้วมาแล้วชึบอ่ามาแล้ว นี่นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะโห เรามีอะไรด้วยมันรู้ได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวตัวทั่วๆก่อนเพื่อน โอ้โหไม่อยู่ในนี้ไม่มีของในนี้เลย เดี๋ยวตามเพื่อนไปนะเพื่อเพื่อนเป็นตัวนำโชคที่พาของมาด้วย โอเคเรามีเพื่อนอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยนั่นกับเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยฆ่าเพื่อนทีหลัง เดี๋ยวมันตุ๋ยเพื่อน <laughs> ตุ๋ยเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวตุ๋ย เพื่อนผมก็หาของแบบผ่านไปเลย ไปไปไป เฮ้ย จะตามเพื่อนอ่ะ เพราะเดี๋ยวค่อยฆ่าเพื่อนทีหลัง ทำอะไรนี่เนี่ย โอ้ทำไม่ถูกด้วย จบ แค่นี้มันทุบไปไม้ได้ก็ไม่ใช่รู้ไปตามมาตามมาไปตามมาดิ เออส่วนเราจะให้เพื่อนตามมาหรือไม่ตามมากันแน่ ตามใจเพื่อนแหละ ตามมาตามไม่ตามมา แต่ที่จริงหน้าเขาเหมือนกับเต้เอ็กเซนไฟเออร์สกินหน้าเขาอะ เต้ อยากเล่นกับพี่เต้จังแต่คอมนี่ก็หายากเลย ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อคอม โอ้ย เดี๋ยวปวดหัวมาก ปวดหัว โอเค ถ่ายตอนปวดหัวแปลกๆนะเดี๋ยวผมเอาตาออกก่อน มันปวดหัวมากเลย โอ้โห เพื่อน ไม่สนใจเราเลย ช่างเลยไปฆ่าเลยดีกว่า การทรยศก็เป็นการเสียสละเด้อเด้อเด้อ อยู่ไหนวะ โหมันไปไกลเชียว เฮ้ย รอด้วยนะเว้ยรอด้วย โอ้โห จะไปฆ่าอยู่พอดีเลยนี่ไปซะเร็วเชียวนั่นนั่นนั่นโอ้โห โอ้โห อยู่บนเลยเหรอ โอ้โหนั่นบนเลยไม่รอเราเลยเหลือ2 นาทีได้ค่อยฆ่าแกละกัน เดี๋ยวตอนนี้มันเหลือกี่คนแล้วมันเป็น เดี๋ยวก็เริ่ม deathmatch ละ deathmatch ฉันจะฆ่าแกมันไปเอาของผมอีกอะ ก่อนผมอีกอะมันไปเอาของก่อนผมอีก ชิบชิบโอ้โหของมันน่าจะประมาณเอาชิบหายแล้ว มาแล้วกูตีก็ได้ตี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 นั่นแหละอ้าว ผมติดเอง ไอชึบไม่ชึบไม่ได้นะครับชึบชึบชึบนี่ชึบนี่ชึบเห็นไหมคนโง่ก็อย่างนี้แหละเงอะเงอะเงอะโง่จริงๆไอ้คนนั้น ทำไมช่างโง่อย่างนั้น ทำอะไรก็ไม่ใช่ถูกคนนั้นเสร็จไปแล้วคนหนึ่ง อ่าฮะ อีกจะต้องเจออีก ทรยศคน ทรยศคนกันเองนี่มันแปลกๆเนาะ โอ้ตายทุกครั้ง ย่อมมีการเสียสละอยู่แล้ว โอ้มันเหลือ1 นาทีแล้วไม่นะมันจะตายแน่ๆเลยเราเฮ้ยมันเหลือแค่1 นาทีแล้วอะ โอ้ยเราไม่ค่อยพร้อมอยู่เลยหาคนไม่เจอด้วยเฮ้ยชึบไอ้ชึบตรงนี้หลุมเยอะตรงนี้หลุมเยอะอย่าระวังระวังให้ก่อน โอ้โห โอ้โหผมยิ่งเป็นคนที่ขนาดปากกลัวอยู่ด้วยชึบชึบชึบ ยอดยอด อย่าตกหลุมนะก็พอ ชึบชึบชึบโอ้ยตกน้ำโม้จริงๆเลย <laughs> เออถนัดปลากลัว โม้จริงเลย เออเห็นไหม ไม่ค่อยถนัดเลยนะ มันโม้โม้ <laughs> อะจุ๊บ ผมจะถ่ายผมจะลงก่อนที่จะแบบจะไปเรียนพิเศษอะเจอของแล้ว โอ้โห มึงมาให้ตอนนี้มึงมาให้ตอนนี้มึงจะมาให้ตอนที่มันจะเริ่มจะตายแล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยมาแล้วมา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 ผมจะเริ่มแล้วอ่ะไป ชึบ เฮ้ยมันมีดาบเพชรดาบเพชรดาบเพชรเหรอตกไปใส่ดาบเพชรโอ้โห เมื่อกี้มันคืออะไร โอ้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดซับด้วยนะครับ